ถ้าพูดถึงกลุ่มธุรกิจไทยที่เติบโตสู่ระดับอาณาจักรมูลค่ากว่าแสนล้านบาท หนึ่งในชื่อที่โดดเด่นที่สุดนั่นก็คือ WHA Group ครับ เป็นธุรกิจที่เริ่มต้นจากคลังสินค้าโลจิสติกก่อนขยายตัวสู่ธุรกิจที่หลากหลายขึ้นเรื่อยๆ จนวันนี้กลายเป็นผู้เล่นสำคัญในระบบเศรษฐกิจไทยไปแล้ว ทั้งการเป็นผู้นำในการพัฒนาคลังสินค้า Build to Suit และก็โรงงานสำเร็จรูปหรือว่า Ready Build Factory พื้นที่นิคมอุตสาหกรรม สาธารณูปโภค พลังงาน ดิจิทัล และ Mobility ครับ ระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจรภายใต้แบรนด์ Mobilix ก็มีเหมือนกัน และแม้ว่าทั้งกลุ่มธุรกิจของ WHA จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งครับ แต่หัวใจสำคัญคือธุรกิจที่เป็นรากฐานของการเติบโตทั้งกลุ่ม คือ WHA Industrial Development หรือว่า WHAID ครับ ผู้นำในการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมอันดับหนึ่งของไทยและเวียดนาม ที่มีบทบาทในการสร้างเศรษฐกิจจุดประกายการลงทุนจากทั่วโลก และสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้กับอุตสาหกรรมไทยยุคใหม่ สามารถดึงเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศหรือว่า เอฟ ดี ไอ มหาศาลเข้าสู่ไทยได้ และใน Econ Edge อี พี นี้จะพาไปเจาะลึกให้เห็นภาพชัดเจนว่าเหตุใดนิคมอุตสาหกรรมของ WHA จึงถูกยกระดับให้เป็นเสาหลักของเศรษฐกิจไทยยุคใหม่ และแนวคิด Smart Eco Industrial Estate ได้เปลี่ยนบทบาทของ WHAID จากผู้พัฒนาที่ดินให้กลายเป็นสถาปนิกของระบบนิเวศเศรษฐกิจที่ออกแบบเมืองอุตสาหกรรมได้ทั้งระบบ ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานพลังงานน้ำไปจนถึงดิจิทัลได้อย่างไร ภาพรวมของ WHA Group ในวันนี้ประกอบด้วย ห้า ธุรกิจหลักที่ทำงานเชื่อมโยงกันเป็นระบบนิเวศเดียวกันครับ ตั้งแต่ที่ดินพลังงานน้ำโลจิสติกไปจนถึงดิจิทัล ซึ่งทั้งหมดส่งผลให้ WHA ก้าวสู่การเป็น Tech Driven Organization อย่างเต็มรูปแบบ ธุรกิจแรกนะครับคือกลุ่มโลจิสติกมีคลังสินค้าโรงงานให้เช่าและบริการพัฒนาแบบ Build to Suit โดยพื้นที่โลจิสติกกระจายอยู่ทั่วประเทศรองรับบริษัทข้ามชาติและผู้ผลิตรายใหญ่หลายกลุ่ม ตั้งแต่สินค้าอุปโภคบริโภคจนถึงอุตสาหกรรมหนัก และยังเป็นฐานสำคัญที่เชื่อมต่อไปยังบริการดิจิทัลและระบบขนส่งอัจฉริยะในปัจจุบันด้วยครับ ถัดมาคือธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมหรือว่า WHAID ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ดึงการลงทุนจากบริษัทกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย รายทั่วโลก พื้นที่นิคมรวมกว่า แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย ไร่ ครอบคลุม สิบเจ็ด แห่งทั้งในไทยและเวียดนาม ธุรกิจที่ สาม คือ Utilities and Power ระบบสาธารณูปโภคด้านน้ำไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน รวมถึงระบบบำบัดน้ำที่รองรับทั้งโรงงานขนาดใหญ่ขนาดกลางโดยแนวคิดของ WHA ในด้านพลังงานเน้นระบบ Smart Utilities และการพัฒนาพลังงานสะอาดเช่น โซล่าและ Waste to Energy ครับ ธุรกิจที่ สี่ คือ WHA Digital หน่วยงานที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อขับเคลื่อนการปรับองค์กรสู่ยุคเทคโนโลยีเต็มตัว มีการพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลให้ทุก บี ยู ของ WHA ตั้งแต่ศูนย์ปฏิบัติการ Unified Operation Center ระบบการจัดการน้ำพลังงานแบบ ไอ โอ ที จนถึง WhatsApp Super App ด้วยครับ และธุรกิจสุดท้ายคือ Mobility ธุรกิจใหม่ล่าสุดที่พัฒนาโซลูชันด้านการขนส่งยุคไฟฟ้าตั้งแต่การให้บริการรถยนต์ไฟฟ้า อี วี Rental ไปจนถึง อี วี Charging Solution และ Mobilix Platform เป็นการบริหารจัดการยานยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ครับคลิปนี้เราจะโฟกัสกันที่ WHAID ซึ่งอย่างที่เกริ่นไปครับว่าเป็นผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมอันดับหนึ่งของไทยและเวียดนาม มีพื้นที่ให้บริการเนี่ยรวมมากกว่า แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย ไร่ ครอบคลุมมากกว่า สิบเจ็ด นิคมทั้งในระยอง ชลบุรี สระบุรี รวมถึงเวียดนามในพื้นที่เหงอัน ทันหัวและดานัง พร้อมด้วยลูกค้ากว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บริษัทชั้นนำจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งแบบสันดาปและไฟฟ้าครับ มีตั้งแต่ Ford Mazda เอ็ม จี บี วาย ดี Great Wall Motors และก็ฉางอันเป็นต้นครับกลุ่มปิโตรเคมีก็มี Dow Chemical และ บี เอ เอส เอฟ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์และไฟฟ้าอย่าง Haier กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคไม่ว่าจะเป็นขนมอย่าง Jelly Belly Lotus Biscoff อาหารสัตว์อย่างกลุ่มบริษัทไทย Inaba Food หรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรมเทคโนโลยีอย่าง Data Center ก็มีครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยสร้างงานรวมกว่า สี่แสน ตำแหน่ง และทำให้พื้นที่อุตสาหกรรมนะครับ เช่นปลวกแดงระยองกลายเป็นเมืองเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด ล่าสุดนะครับ WHAID ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านนิคมอุตสาหกรรมขยาย WHA Easy ไฟว์ พร้อมรับการลงทุนดันไทยเป็นฮับอุตสาหกรรมแห่งอนาคต มุ่งเน้นการสร้างนิคมอุตสาหกรรมที่ทันสมัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจของ อี อี ซี ครับ สิ่งที่ทำให้ WHAID แตกต่างไม่ใช่ขนาดของพื้นที่ครับ แต่คือหลักการพัฒนาแบบ หก Smart หรือ Six Smart Eco Frameworks โครงสร้างแนวคิดที่ทำให้นิคมอุตสาหกรรมของ WHA เป็นนิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศอัจฉริยะเต็มรูปแบบ ตั้งแต่พลังงานน้ำโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลไปจนถึงความปลอดภัยครับโดยนิคมอุตสาหกรรมของ WHAID จะมีบริษัท WHA Utility and Power จำกัดมหาชน หรือว่า ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี มาช่วยในการบริหารจัดการระบบสาธารณูปโภคต่างๆครับ เริ่มจากระบบ Smart Power เป็นการสร้างโซลูชันพลังงานอัจฉริยะที่มั่นคง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ โดยการให้บริการพลังงานแสงอาทิตย์ผ่านโครงการ Solar พี พี เอ ระบบซื้อขายพลังงานหมุนเวียนแบบ Peer to Peer Trading มีการอำนวยความสะดวกในการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ระหว่างผู้ใช้พลังงานในนิคมอุตสาหกรรม เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และยังให้บริการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยใบรับรองการผลิตพลังงานหมุนเวียนด้วยครับมีโครงการที่ชื่อว่า Solar Street Light ติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ให้แสงสว่างกับผู้ใช้ถนนในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม เพื่อทดแทนการใช้หลอดไฟแบบ แอล อี ดี ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ขณะเดียวกันนะครับก็ยังมี Solar Telecom Tower ด้วยครับ เป็นการติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อจ่ายไฟให้แก่เสาโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมด้วย โดยคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า สิบแปดจุดห้า ตันต่อปี นอกจากนี้ ดับเบิลยู เอช เอ ยังมีการผลิตพลังงานจากขยะเพิ่มเติมอีกด้วยครับ ในด้านการบริหารจัดการน้ำได้ใช้แนวคิดที่ชื่อว่า Smart Water ครับ เป็นการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำครบวงจรควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยี โดยการบริหารจัดการน้ำเนี่ยครอบคลุมตั้งแต่ระบบผลิตน้ำอุตสาหกรรมจากน้ำเสีย การบำบัดน้ำใช้แล้ว ระบบเซ็นเซอร์ตรวจวัดปริมาณน้ำฝนแบบเรียลไทม์ และระบบพยากรณ์น้ำท่วม ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อภาคการผลิต ที่ต้องการความเสถียรของทรัพยากรน้ำนั่นเองครับ มีระบบ Reclamation Water Plant ครับ นำน้ำเสียที่ผ่านกระบวนการบำบัดแล้วเนี่ยมาทำการเพิ่มมูลค่าเป็นน้ำคุณภาพสูง มีระบบตรวจวัดน้ำฝนและพยากรณ์น้ำท่วมหรือว่า Rainfall Monitoring and Flood Predictive ครับ โดยนำเทคโนโลยีเซ็นเซอร์สำหรับวัด แล้วก็บันทึกปริมาณน้ำฝนแบบเรียลไทม์เพื่อให้สามารถจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดความเสี่ยงในการบริหารจัดการน้ำผิดพลาด เช่นปัญหาน้ำท่วมหรือว่าน้ำขาดแคลน ในด้านสิ่งปลูกสร้างและโครงสร้างพื้นฐานมีแนวคิด Smart Facility ภายในนิคมอุตสาหกรรมครับ มีการนำวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาใช้เป็นโครงสร้างพื้นฐาน เช่นเหล็กเส้นไฟเบอร์กลาส จี เอฟ อาร์ พี Rebar ซึ่งเป็นวัสดุเสริมแรงคอนกรีต ที่ผลิตจากเส้นใยแก้วผสมกับโพลิเมอร์เรซิน เป็นวัสดุทดแทนเหล็กที่ทนทานต่อการกัดกร่อน ไม่เป็นสนิมมีน้ำหนักเบา และรับแรงดึงได้สูงกว่าเหล็กครับ มีการใช้ไฮดรอลิกซีเมนต์หรือว่าปูนซีเมนต์แบบไฮดรอลิกครับที่มีส่วนผสมของวัสดุทดแทนมาก่อสร้างเป็นถนนภายในนิคมอุตสาหกรรม นอกจากนี้ก็ยังมีระบบควบคุมคุณภาพอากาศครับ Air Quality Control และก่อสร้างถนนที่ปลอดภัยป้องกันน้ำท่วมได้อีกด้วยครับ ด้านความปลอดภัยครับ WHAID ใช้เทคโนโลยี Smart Security ได้แก่ License Plate Recognition นำเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดขั้นสูงติดตั้งบริเวณทางเข้าและทางออกของนิคมอุตสาหกรรม เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ มีการใช้ข้อมูลที่แม่นยำและเรียลไทม์เพื่อลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุและอาชญากรรม รวมถึงบริหารจัดการจราจร และบำรุงรักษาถนนภายในนิคม ช่วยให้ระบบขนส่งภายในพื้นที่มีความราบรื่นและปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองครับ ขณะเดียวกันยังมีระบบ Smart ซี ซี ที วี Drone for Security Surveillance หรือโดรนตรวจการ มีระบบ จี ไอ เอส Map Utility Drawings เป็นการจำลองระบบไฮดรอลิกในการแปลงข้อมูลเป็นดิจิทัล ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยี จี ไอ เอส ครับ เพื่อทำการตรวจสอบพฤติกรรมการใช้น้ำและเพิ่มความแม่นยำในการวิเคราะห์ข้อมูลของน้ำช่วยให้สนับสนุนการวางแผนและการจัดการน้ำอย่างยั่งยืนในระยะยาวด้วยครับ ระบบคมนาคมในนิคมอุตสาหกรรมก็พัฒนาด้วยแนวคิด Smart Mobility ผ่านระบบ เอ ไอ จัดการการจราจรแบบ Adaptive Traffic Control โครงสร้างรองรับรถยนต์ไฟฟ้า และโซลูชัน อี วี Fleet ที่สอดคล้องกับเทรนด์โลจิสติกพลังงานสะอาดของโลกครับ และสุดท้ายคือ Smart Communication and Service การเชื่อมต่อทุกโครงข่ายสื่อสารด้วยไฟเบอร์ออปติกและ ห้าจี พร้อมศูนย์ปฏิบัติการ Unified Operation Center และแพลตฟอร์มดิจิทัล เช่น แอล บี เอ็ม เอส และ WhatsApp ที่รวมทุกบริการเอาไว้ในที่เดียว ทำให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงข้อมูลบริการและโครงสร้างพื้นฐานได้แบบเรียลไทม์ไร้รอยต่อครับ ทั้งหมดนี้นะครับทำให้นิคมอุตสาหกรรมของ WHAID ไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่สำหรับตั้งโรงงาน แต่เป็นนิคมอุตสาหกรรมที่มีเทคโนโลยีและความยั่งยืนเป็นแกนกลาง ซึ่งตอบโจทย์ความต้องการนะครับของนักลงทุนในยุคใหม่ และสอดคล้องกับเป้าหมายการเติบโตของอุตสาหกรรมไทยในยุค Net Zero อย่างแท้จริงครับ เมื่อมองจากภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นศักยภาพของทั้งหมด ห้า กลุ่มธุรกิจ หรือบทบาทของ WHAID ในฐานะแกนกลางของระบบนิเวศอุตสาหกรรม จะเห็นได้ชัดนะครับว่า WHAID ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงพัฒนาพื้นที่อุตสาหกรรม แต่กำลังทำหน้าที่เป็นผู้สร้างเมือง และสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศอย่างแท้จริง นิคมอุตสาหกรรมที่พัฒนาอย่างเป็นระบบตั้งแต่พลังงาน น้ำ โครงสร้างพื้นฐาน ความปลอดภัย ไปจนถึงระบบดิจิทัลทำให้ทุกภาคธุรกิจของ WHA สามารถเติบโตบนฐานที่มั่นคงและยั่งยืน ทำให้ผู้ประกอบการทั่วโลกเนี่ยสามารถย้ายฐานการผลิต และขยายการลงทุนเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างมั่นใจ ท้ายที่สุดแล้วบทบาทของ WHAID คือการวางรากฐานให้เศรษฐกิจไทยก้าวสู่อนาคตอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งการสร้างงานนับแสนตำแหน่ง การยกระดับเมืองอุตสาหกรรม และการดึงเม็ดเงินลงทุนจากทั่วโลก ซึ่งทั้งหมดนี้สอดคล้องกับพันธกิจของ WHA Group ที่มุ่งเป็น The Ultimate Solution for Sustainable Growth อย่างแท้จริงครับ